ตัดสินใจแพ็คกระเป๋าใบใหญ่และต้องบินไกลไปถึงประเทศออสเตรเลีย เพื่อทำโปรเจกต์พิเศษตามความฝันของตัวเองเป็นระยะเวลานานถึง 4 เดือน สำหรับนักร้องหนุ่มตู่ภพธร สุนทรยานกิจจึงจำใจต้องห่างจากครอบครัว และไม่ได้อยู่ในวันที่ภรรยาสาวนุช นุชนันท์คลอดลูกคนที่สองในเดือนเมษายนนี้ โดยตู่ภพธรได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรม ไม่รู้จะเริ่มต้นแพ็คยังไงเลยการเดินทางครั้งนี้น่าจะเป็นการเดินทางที่ทำให้ต้องอยู่ห่างจากครอบครัวนานที่สุดในช่วงที่สำคัญที่สุด หลายครั้งที่คิดว่าจะล้มเลิกแต่ทุกครั้งก็มีนุชคอยเป็นกำลังใจ คอยผลักดันคอยบอกว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับพี่ตู่ขอบคุณนะครับที่รักพี่ตู่ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงแต่ที่รู้คือจะพยายามทำทุกนาทีที่เราต้องห่างกันให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่ครอบครัวเราต้องเสียสละ ป๊าจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้ทุกคนภูมิใจนะรักที่สุดไปถึงดาวพุงโตเลย ซึ่งต่อมาทางด้านนุช นุชนันท์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม ตลอดระยะเวลาที่คบกันมา 11 ปีนุชถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากมากที่สุดที่เราทั้งคู่เคยเจอ แต่มันก็เป็นเรื่องดีที่กำลังจะขึ้น นุชเชื่อว่านุชตัดสินใจไม่ผิดและนุชเชื่อว่าพี่ตู่จะได้ประสบการณ์ที่ดีกลับมาแน่นอน ไม่ต้องห่วงทางนี้นะ นุชจะดูแลตัวเองดีๆดูแลริสาและน้องเรให้ดีที่สุด และจะคอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้พี่ตู่ในทุกๆทางเลย ป๊าต้องเข้มแข็งนะมีมี้อยู่ตรงนี้เสมอรักป๊าป๊ามากไปถึงดาวพุงโตนอกโลกเลย จากนั้นขณะที่นุชเดินทางไปส่งสามีที่สนามบินก็ได้เผยภาพครอบครัวกอดกันร้องไห้ พร้อมเขียนแคปชั่น I can't wait to see you again Miss you already แม่ร้องไห้หนักมากจนริสาต้องโอโอมีมีป๊าจ๋ามีที่รักป๊านะ